สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์เช้านะ ประจำวันที่ 22 กับ 23 พฤศจิกายน 65 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันเนาะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 นะคะ แต่เราจับ 4 กับ 9 ให้เนาะ 40 41 42 46 47 49 90 91 93 94 96 97 ถ้าเป็น 6 ก็ 60 61 62 63 เนาะ แล้วก็มาต่อด้วย 69 7 ก็ 70 71 72 74 76 79 อย่างนี้ก็ได้เนาะ จับคู่ก็ 4774 4664 4994 7997 นะ 597 791 479 496 961 หรือที่169 ก็ได้นะ หรือจะ693 ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์8 กับ 1 3 กับ 6 80 81 83 85 86 10 11 13 16 18 19 3 ตัวก็ 681 169 368 183 830 586 จับคู่ก็ 8118 8668 8338 1661 เนาะ ถ้าจะให้ดีก็คือเอา 5 มาใส่เด้อ 583 586 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ